ไฮสวยสมคำล่ำลือ Civic ปะทะ Teana นะคะ จัดได้เต็มกู้ได้เกินเป็นหมื่นๆ ชอบคันไหนเลือกเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเซลตั๊ก Kitsadagoodcar นะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่โชว์รูม Kitsadagoodcar นะคะ มาพบกันกับช่วงบ่าย 2 โมง นะคะ วันนี้นะคะก็ พา ตัวเลือกสวยๆ สมคำล่ำลือมาให้ลูกค้าดูนะคะ อย่างคันนี้เลยนะคะ Nissan Teana นะคะ คันนี้ก็คือเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ บอกได้เลยว่ารถสวยมาก สวยมากนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าคันนี้เป็นรถปีอะไรนะคะ Nissan Teana คันนี้นะคะ เครื่อง 2.5 ปี 2015 นะคะ รุ่น XV นะคะ เป็นซีดานนะคะ สีเทาสวยมากเลยนะคะ แล้วไม่ใช่สีเทาแบบเรียบๆนะคะ เป็นสีเทามุกนะคะ สีเทาประกายนะคะ ขับไปข้างนอกนี่คือโดนแสงนี่คือสะท้อนนะคะ สีเงามุกเลย กระจังหน้าของเขาก็เป็นโครเมียมนะคะ สวยมากเลยคันนี้นะคะ ตัวท็อปสุดด้วยมีหลังคาซันรูฟนะคะ แต่ว่าให้ดู รอบๆก่อนด้านหน้าก่อนนะคะ นี่เลยนะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ ไฟนะคะ ดวงใหญ่มากเลยนะคะ มาพร้อมด้านล่างนะคะ ไฟตัดหมอก มีเซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 จุดนะคะ มาเรื่อยๆเลยนะคะ ใหม่แค่ไหนดูที่ล้อดูที่ยางได้เลยนะคะ ดอกยางยังอยู่นะคะ ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยมา พร้อมนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้สวยมากใครที่หาอยู่นะคะ คันนี้แนะนำเลยนะคะ ด้านข้างของเขานะคะ มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้าง และแน่นอนว่าคันนี้เป็นตัวท็อปนะคะ มาให้ครบเลย ด้านล่างตรงนี้นะคะ เขาจะมีเป็นตัดโครเมียมมานะคะ ดูหรูหรามากนะคะ เนาะแล้วก็ตรงนี้นะคะ คิ้วตรงกระจกคิ้วตรงขอบประตูนะคะ ก็ชุบโครเมียมมานะคะ ทุกอย่างไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งนั้นนะคะ สวยมาก และคันนี้นะคะ เหมาะ สำหรับ ลูกค้าที่กำลังมองหารถซีดานนะคะ แต่ราคาจับต้องได้ แต่ได้รถแบบพรีเมียมสุดๆไปใช้นะคะ Nissan Teana คันนี้เลย ดูด้านหลังของเขาหน่อยนะคะ สวยมาก มีเซ็นเซอร์ 2 จุดด้านล่างไม่ใช่ 2 จุดนะคะ 4 จุดเลยนะคะ ด้านล่างนะคะ บอกได้เลยว่าได้ไปก็คือ คันนี้สวยมาก พูดสวยมากหลายรอบมากเลยนะคะ เวลาไลฟ์ก็คือรถสวยจริงนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังหน่อย เปิดได้ไหมอ่ะ กุญแจอยู่ไหน
รีโมทอยู่หน้ารถตรงกระจก
อยู่นั่น อ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะคะ
นี่รีโมทเลย
กดตรงไหนกดค้างได้เลยเหรอ กดตรงไหนล่ะ
อันนั้นไงโฮอ่ะ
นี่ใช่ไหม มา นะคะ อ๋อเปิดก็คือกดค้างตรงรีโมท
ใช
นะคะด้านในนะคะ
่
บอกได้เลยว่ารถก็คือกว้างมากนะคะด้านในนะคะใส่ของจุได้เยอะมากนะคะคือเป็นรถเก๋งซีดานแต่ว่าด้านหลังก็คือใส่ของได้เยอะ
เธอลงไปนอนได้เลยเนี่ย
นะคะ เซลลงไปนอนได้เลยเหรอ
เออลองดู
ลองดูไหม
เออลองดู
ไม่เป็นไรนะคะ นะก็ประมาณนี้นะคะด้านหลังให้พี่ตากล้องมาเรื่อยๆเลยนะคะเดี๋ยวพาไปดูด้านในนะคะ ด้านนอกสวยขนาดนี้และ ด้านในจะสวยแค่ไหนนะคะสำหรับ Teana คันนี้นะคะ เนาะเข้ามาภายในนะคะก็ โอ้ร้อน <laughs> นะคะ ขออนุญาตสตาร์ทก่อนนะคะปุ่ม push start นะคะ นี่เบาะปรับอัตโนมัตินะคะเมื่อกี้เนาะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วย
บอกไฟฟ้าคู่หน้านะจ๊ะ อ่า
คันนี้ตัวท็อปด้วยนะคะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ สตาร์ทรถอยู่ก็คือเบาะปรับอัตโนมัติเลยนะคะให้เหมาะสมกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ
สิริละ
สรีระของคนขับนะคะเนาะก็เดี๋ยวลองเปิดแอร์ดูซิ นะคะ แอร์เย็น แอร์เย็นนะคะเข้ามาด้านในก็สะอาดเรียบร้อยหรูหรามากเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาย้ำอีกทีนะคะ Nissan Teana นะคะเครื่อง 2.5 เบนซินนะคะรุ่น XV นะคะคันนี้ไมล์เพียงแค่ 70,000 โลเท่านั้นนะคะไมล์ 70,000 โลนะคะราคาเพียงแค่ 599,000 บาท ลด 559,000 บาทนะคะราคาก็คือหันลงเยอะเลยจากมือหนึ่งนะคะ เอาคันนี้ไปนะคะออกคันนี้ไปเหมือนขับออกจากโชว์รูมเลยเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ ราคามือสองแต่สภาพป้ายแดงนะคะดูได้เลยนะคะจากในกล้องด้านในก็คือสะอาดเรียบร้อยนะคะทุกอย่างออปชันใช้ได้ปกตินะคะมีมาครบเรียบร้อยนะคะคอนโซลตรงนี้ นะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะตรงนี้ก็
พวงมาลัยมันติ
พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วยนะคะ ได้คันนี้ไปก็คือ เอาไปใช้งานได้เลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะคะ เนาะสำหรับคันนี้อ่ะ เบาะหนังด้วยนะคะให้ดูด้านหลังนะคะ หรูหรามากนะคะสวยสมคำล่ำลือนะคะสำหรับคันนี้เนาะ แล้วก็ ให้พี่ตากล้องขึ้นมา ไหมคะ ลองมานั่งดูไหม
เนี่ย
นะคะ กู้ได้เต็มกู้ได้เกินนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนได้สูงสุดนะคะ 72 งวด ผ่อนเพียงแค่ 10,000 ต้นๆเท่านั้นนะคะ เอกสารนะคะประกอบการจัดไฟแนนซ์นะคะ ง่ายๆเลยนะคะสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ แล้วก็เอกสารประกอบอาชีพนะคะ ลูกค้าทำอาชีพอะไรนะคะค้าขายขายของออนไลน์ตอนนี้ก็ ฮิตมากเลยนะคะของเรานะคะ มีไฟแนนซ์รองรับ มากกว่า 10 สถาบันเลย 10 แบงค์เลยนะคะ ติดเครดิตตรงไหนเข้ามาคุยกันได้นะคะ หรือว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกมาที่ โชว์รูมเรานะคะ เรามีไฟแนนซ์ส่งเซ็นให้ต่างจังหวัดด้วยนะคะ เพื่อความสะดวกของลูกค้านะคะ ลูกค้าก็ไม่ต้องขึ้นมากรุงเทพนะคะ รอรับรถสวยๆที่บ้านได้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้ Nissan Teana นะคะ 599,000 บาทนะคะ ผ่อนสูงสุด 72 งวด ผ่อนเพียงแค่ 10,000 ต้นๆ เท่านั้นนะคะ ติดเครดิตตรงไหนสามารถโทรเข้ามาสอบถามตั๊กโดยตรงได้ที่ 0832222203 ได้เลยนะคะ ติดตรงไหนเราคุยกันได้นะคะ พร้อมดันพร้อมช่วยทุกเคสนะคะ เรามีคันนี้แล้วนะคะ สวยสมคำล่ำลือเป็นตัวเลือกให้ลูกค้านะคะ แต่ว่าเราจะพาไปดูอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Honda Civic นะคะ บอกได้เลยว่าสวยสมคำล่ำลือจริงไหมดูได้เลยนะคะ กล้องไม่หลอกแน่นอน นะคะ สวยมากใครที่หาอยู่นะคะ มี ลูกค้าสอบถามเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ แล้วคันนี้ก็คือรถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะคะ รถสวยมากเดี๋ยวดูข้อมูลสักครู่นะคะ คันนี้นะคะ Honda Civic เครื่อง 1.8 เบนซินปี 2017 นะคะ เป็น Civic รุ่น FC นะคะ ค่อนข้างที่จะฮิตมากๆเลยนะคะ ทั้งรุ่นแล้วก็ทั้งสีด้วย แล้วคันนี้ก็คือเป็นสีเทาที่แบบ หล่อมากนะคะ เอาไปนี่แบบลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานหมดเลยนะคะให้ดูด้านหน้าของเขานะคะ หล่อเลย เห็นไหม เขาจะดีไซน์ออกมา แบบทันสมัยมากๆเลยนะคะสำหรับ Civic ก็คือไม่ตกรุ่นแน่นอนนะคะ ใช้งานได้ยาวๆนะ ตรงนี้ก็เป็นไฟของเขานะคะดวงใหญ่มาก ถัดมาด้านล่างก็จะเป็น ไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็มีเขาเรียก กันชน ก็คือมีรอบคันเลยก็คือแต่งมาให้เรียบร้อยจากเดิมๆจากโรงงานนะคะให้ดูรอบคันกันหน่อยนะคะ ดีไซน์ออกมาได้หล่อมากเลยนะคะสำหรับ Civic FC นะคะ ตรงนี้ก็คือทันสมัยกว่าเดิมก็คือไม่เรียบนะคะ ก็คือมีเล่นแบบมุมเว้าอย่างนี้นะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีนี่เลยไฟเลี้ยวมองข้าง นะคะ เก๋ๆนะคะไม่เหมือนใครนะคะดูในส่วนของล้อยางนะคะล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะ คือดูจากตรงนี้ได้เลยนะคือไม่มีรอยแบบไม่มีแผลไม่มีรอยอะไรเลยนะคะบอกได้เลยว่าออกคันนี้ไปเหมือนขับออกจากโชว์รูมเลยแต่ว่าราคาประหยัดลงเยอะเลยนะคะ ประหยัดลงไปเยอะเลยราคาออกห้างก็โอ้โห
เกือบล้าน
เกือบล้านนะคะคันนี้สำหรับคันนี้ตอนนี้นะคะราคาอยู่ที่ 679,000 บาทกู้ได้เต็มกู้ได้เกินลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะผ่อนสูงสุดไปเลย84งวดนะคะยาวๆเพียงแค่ 10,000 ต้นๆเท่านั้นนะคะ 12,000 บาท นะคะอ่ะ
ลูกค้าถามว่ารับเทิร์นมิลาดไหมครับ
รับค่ะ รับเทิร์นค่ะเดี๋ยวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์นะคะ รับเทิร์นค่ะลูกค้าค่ะ นะคะด้านข้างของเขานะคะก็สวยงามมากนะคะคันนี้ นะ ดูขอบตรงนี้สิ แน่นๆอยู่เลยนะคะไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะคะยางแน่นๆเลย นะคะข้างบนก็เป็นโครเมียมนะคะ ด้านล่างตรงนี้ก็เหมือนใส่มาแต่งมารอบคัน
สเกิร์ต
ใช่สเกิร์ตรอบคันนะคะคือเดิมๆจากโรงงานนะคะได้ไปก็คือใช้งานได้เลยยาวๆทุกท่านไม่ต้องไปแต่งไปทำอะไรเพิ่มเลยคันนี้หล่อมาอยู่แล้วนะคะอ่ะให้ดูในส่วนของด้านหลังหน่อยนะคะ นี่เลยไฟนะคะไฟยังใสมากอยู่เลยนะคะโลโก้สัญลักษณ์ทุกอย่างอยู่ครบนะคะ บอกได้เลยว่า ต้องกดใช่ไหมกดแล้ว
กดค้าง
อ่ะกดค้างนะคะ นี่เลย ด้านในนะคะกว้างมาก นะคะภายในก็คือไม่แตกต่างจาก Teana เมื่อกี้สักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าทรงของเขาก็คือออกแบบมา คล้ายกันอยู่แล้วนะแค่คนละรุ่นนะคะภายในของเขาก็ใส่ของได้ก็คือเซลล์เข้าไปนอนได้
ไม่เชื่อ
<laughs> นะคะเนาะก็สามารถบรรจุของได้นะคะถึงจะเป็นรถซีดานแต่ว่า ครบนะคันนี้นะคะ อ่ะ สวยมากนะคะโลโก้นะคะ Civic นะคะอ่ะภายนอกสวยขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเราพาดูภายในนะคะภายใน นี่เลยนะคะ สำหรับคันนี้ เปิดเข้ามานะคะภายในสะอาดเรียบร้อยนะคะคันนี้ตัวท็อปสุดเหมือนกันนะคะปุ่ม push start ด้วยนะคะ ได้ความหรูหรานะคะได้ความหรูหรา ภายในสะอาดเรียบร้อยนะคะคอนโซลด้านหน้านะคะทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยนะคะออปชั่นนะคะคอนโซลตรงกลางเกียร์ นะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้ซื้อไปยังไงก็คุ้มไมล์ 40,000 โล นะคะ
น่าจะเก่งจัง
ถ้าใคร ตั้งใจอยากได้ Civic รุ่นนี้แบบนี้อยู่แล้วแนะนำคันนี้เลยนะคะราคาออกห้างเกือบล้านนะคะแต่คันนี้นะคะราคาหันลงไปเยอะเลย 679,000 บาทคุณได้รถใหม่ 40,000 โลนะคะออกคันนี้ไปเหมือนขับออกจากโชว์รูมเลยเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะเพราะว่าทุกอย่างก็คือ ใหม่มากกลิ่นใหม่ยังอยู่เลย นะคะอ่ะภายในก็จะประมาณนี้นะคะสวยหรูเรียบหรูนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ในส่วนของเบาะก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะคะเบาะก็จะ ใหม่อยู่เลย นะคะเบาะหนังให้พี่ตากล้องดูด้านหลังหน่อยนะคะ <laughs> รถสวยไมล์น้อยใช่แล้วค่ะรถสวยไมล์น้อยนะคะไมล์เพียงแค่หลักหมื่นนะคะคันนี้ย้ำราคาอีกที 679,000 บาทได้รถแบบ เหมือนได้ป้ายแดงเลยอ่ะคันนี้เหมือนขับออกจากโชว์รูมนะคะภายเบาะด้านหลังก็ ใหญ่มากนะคะรถซีดานแต่ว่าสเปคที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะสำหรับ เราเอามาให้ชมวันนี้นะคะ ไป test ได้ไหม <laughs> ไป test ได้กันไหม ไป test ได้กันไหม
ไปไหม
นะคะ
วันหลังวันหลัง
อ่ะ วันหลังนะคะเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดเดี๋ยวเราจะพาไป test drive กันนะคะแต่ว่าวันนี้เราก็รถเพิ่งเข้าใหม่เนาะเราก็เอามาให้ลูกค้าชมภายนอกภายในกันก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าไลฟ์หน้าเดี๋ยวเราจะพาไป test drive กันนะคะว่าสมรรถนะช่วงล่างมันจะดีขนาดไหนอย่างนี้นะคะจะขับนิ่มไหมจะเหมือนขับออกจากโชว์รูมป้ายแดงไหมเดี๋ยวคลิปไลฟ์หน้านะคะเดี๋ยวเราเจอกันติดตามไว้นะคะเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะก็สำหรับ Honda Civic คันนี้นะคะเครื่องเบนซิน 1.8 ปี 2017 รุ่น FC นะคะราคา 679,000 บาท 679,000 บาทผ่อนยาวๆไปเลย 84 งวดเพียงแค่ 12,000 บาทนะคะอยากรู้เครดิตตัวเองอยากสอบถามเครดิตว่าออกได้ไหมอาชีพนี้ออกได้ไหมโทรเข้ามาได้เลยนะคะ 0832222203 นะคะสอบถามกันเข้ามาได้เลยลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มกู้ได้เกินเหลือเงินกลับบ้านแน่นอนนะคะ คันนี้หล่อๆแล้วนะคะแต่ว่าเราก็มีอีกคันนึงนี่เลยให้เลือกนะคะ Nissan Teana นะคะราคา ก็ 599,000 บาทนะคะอยากได้ราคาที่แบบหันลงมาก็เป็นคันนี้นะคะบอดี้ภายนอกนะคะความกว้างแล้วก็ความยาวของรถเนี่ยออกแบบมาค่อนข้างที่จะเหมือนกันนะคะสำหรับ2คันนี้นะคะก็อยู่ที่ว่าลูกค้าชอบแบรนด์ไหนนะคะชอบทรงแบบไหนนะคะ เลือกได้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์หน่อยนะคะ ฮัลโหลทักทายค่ะสวัสดีค่ะทักทายค่ะไม่มีเครดิตต้องดาวเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่คะไม่มีเครดิตนะคะลูกค้าโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลกันได้นะคะ 0832222203 นะคะเพราะว่ารถบางรุ่นเนี่ย จัดได้ไม่เท่ากันนะคะถ้าติดตรงไหนโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ อ่ะ ทักทายค่ะแชร์ให้แล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ รถสวยมากใช่ค่ะแน่นอนรถสวยจริงนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็พามาชม2คันนี้นะคะรถสวยสมคำล่ำลือนะคะซึ่งลูกค้าหลายๆท่านนะคะขอมาแล้วก็ตามหากันเยอะมากนะคะเนาะก็ ฝาก ช่องทางโซเชียลด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะแฟนเพจ Facebook Kitsadagoodcar นะคะไม่ได้มีแค่นี้ด้วยนะคะมีทั้ง TikTok นะคะ YouTube นะคะใช้ชื่อเหมือนกันเลยนะคะพิมพ์กฤษฎากู๊ดคาร์ขึ้นมานะคะเข้าไปชมได้เลยนะคะหรือว่าเข้าไปใน YouTube ชมย้อนหลังได้เลยนะคะอ่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กฤษฎากู๊ดคาร์ด้วยนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะพามาชม2คันนี้เอามาให้เป็นตัวเลือกแล้วนะคะส่วน ตอนเย็นนะคะเดี๋ยวขอฝากหน่อยนะคะจะมีพี่ๆท่านไหนนะคะมาไลค์นะคะกดติดตามไว้เลยนะคะเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีตอนเย็นนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ